สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับเฮาช่องแม่น้องเกรซ channel จ้ามื้อนี้เฮาก็สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าแล้วจ้า มื้อนี้เฮามาภูบ้านสงเปือยแล้วจ้า ไปจ้าไปลุ้นนำกันว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่ จ้าไปกันเลยจ้า จ้าพี่น้องเห็นเห็ดละโงกแล้วจ้า นี่จ้าดอกสวยๆเลย จ้าเก็บกันเลยจ้า ว้าย ได้แต่ดอกมันบ่ได้ขามันทำจ้า ไปจ้าไปกันต่อแล้วจ้า หากันอีกเลยนี่อยู่ใกล้ๆกันนี่ก็เห็น อีจ้าอีกดอกหนึ่งกำลังสิไปแล้วกำลังสิกายแล้ว เอ้ย ไปเลยจ้า สวยๆเลย จ้าหาน้ำกันอีกแล้วจ้า สิล่มสิล่ม เขาก็ได้สามดอกแล้วจ้า ละโงกสอง เห็ดไข่ดอกหนึ่ง จ้าไปลุ้นกันต่อแล้วจ้า นี่จ้าเขาก็เห็นอีกแล้วจ้าดอกหนึ่ง เก็บกันเลยจ้า จ้า ดอกบาน เห็ดละโงกบาน จ้า จ้าไปกันต่อเลยจ้า มาลุ้นกันอีกว่าเฮาสิหมานบ่น้อมื้อนี้ สิได้พอได้แกงอยู่บ่